ฝนกำลังตก พอได้ปนแรกอยู่เนาะ นี่ปลาดุก
ใช่ปะดุก
นี่มันจะปลาดุกเนาะพี่น้อง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับบ่าวอาทิตย์อีแล้วทั้งสองหากินอยู่ถิ่นลาวเนาะ มื้อนี้บ่าวอาทิตย์พามายามตอนอยู่หางนาเนาะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่มานเนาะ ตอนน้อยที่ใส่ไว้อยู่หางนาเนาะ คลิปที่แล้วมวยเฮาก็มายามไปเนาะ ก็พอได้อยู่คลิปนี้บ่ฮู้สิได้หรือบ่ได้มาลุ้นนำกัน มา บัดนี้เฮาก็ออกมาฮอดแล้วเนาะพี่น้อง บ่ฮู้สิมีปลาหรือบ่ ลุ้นนำกันเนาะ อุ้ยมีอยู่มีอยู่ อุ้ย ตีนอยู่อยู่ อุ้ย พูดปลาซิวเยอะแยะเลยพูด มามามา นี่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 
แมงดา
จับแมงดาอุ้ย คักแล้วคักแล้วพี่น้องคักแล้ว ถอยขึ้นเลยพี่มือกล่อง ยับขึ้นแน่ ถอยถอยถอย
เดี๋ยวซุ่มให้เบิ่งแบบ HD เลย
แมงดากับมีเนาะพี่น้อง จับจับ ถอยถอยโลด ปลาโลด ถอยขึ้นไป ไปไหนบอกเนาะ มาเบิ่งใกล้ๆบัดนี้ โอ้มาเบิ่งใกล้ๆนี่ ถอกลงนี่เบิ่งน้ำกันพี่น้อง ลุ้นน้ำกัน ปลายังไง อู้ปลาดุก แมงดาของดีมีหน่อยเนาะพี่น้อง แมงดานี่ส่วนใหญ่อยู่หน้าเฮามันจะบ่ค่อยเห็นเนาะ เพราะว่ามันจะบ่ค่อยมี เบิ่งอีกวะ ออกบ่เนาะเดี๋ยวออกเนาะ นี่ตัวที่สองตัวเดียว
บอกตัวเองอีกเลย
ให้นางเอกเขาเป็นคนเลือกเนาะ <laughs> ใช่เลยแล้วแล้วบ่เลย
พอดีแล้วพอดีเนาะ ล้างพอดีแล้ว
ใช้ขึ้นมาอยู่
นะ
โอ้
ฝนกำลังตก พอได้ฝนแรงอยู่เนาะ นี่ปลาดุก
ใช่ปลาดุก
นี่ก็จะปลาดุกเนาะพี่น้อง
โอ้
กับแมงดาตัวหนึ่ง
เอามีแต่ปลาดุกบ่นี่ โอ้แมงดาตัวหนึ่งปลาดุกอันไหนก็จักโตแล้วปลาดุกนับอยู่
2 4 6 7ตัว
7ตัวโอ้
ปลาดุก 7ตัวพอได้ปนแรงเนาะ
มานอยู่เด้อเจ้ามานับนี่
มันอยู่ได้นี่
มือกล่องเขามานอยู่นี่ โอ้
อะไรเนาะ
ไปเมื่อว่าบัดนี้
ไป เมื่ออะไรบัดนี้
ฝากเลย แต่คนดังฝากเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะกด Subscribe ให้สอง หากินอยู่ถิ่นลาวนี่เด้อ ขอบใจหลายๆที่ติดตามมาตลอด